ระดับของสมาธิ ในชั้นอรรถกถาท่านจัดแยกสมาธิออกเป็นสามระดับคือ หนึ่ง ขณิกสมาธิ สมาธิชั่วขณะ สมาธิขั้นต้นพอสำหรับใช้ในการเล่าเรียน ทำการงานให้ได้ผลดี ให้จิตใจสงบสบายได้พักชั่วคราว และใช้เริ่มปฏิบัติวิปัสสนาได้ สอง อุปจารสมาธิ สมาธิจวนจะแน่วแน่ ก่อนที่จะเข้าสู่สภาวะแห่งฌาน จัดเป็นขั้นสูงสุดของกามาวจรสมาธิ มีที่กำหนดชัดเจนคือ ในอุปจารสมาธิ นิวรณ์ก็ถูกละได้ระดับหนึ่งแล้ว และองค์ฌานก็เริ่มเกิดคล้ายกับอัปปนาสมาธิ มีข้อแตกต่างเพียงว่า องค์ฌานยังไม่มีกำลังดีพอ ได้นิมิตพักหนึ่ง ก็ตกภวังค์พักหนึ่ง ขึ้นตกขึ้นตกเหมือนเด็กตั้งไข่ เข้าพยุงลูกก็คอยล้ม ส่วนในอัปปนาสมาธิ องค์ฌานทั้งหลายมีกำลังดีแล้ว จิตตัดภวังค์แล้วคราวเดียว ก็ตั้งอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวัน เหมือนบุรุษผู้มีกำลังยืนขึ้นแล้วก็ยืนได้ตลอดวัน สาม อัปปนาสมาธิ สมาธิแน่วแน่ หรือสมาธิแนบสนิท นิวรณ์ห้าสงบระงับไปด้วยกำลังของสมาธิ เป็นสมาธิระดับสูงสุด ซึ่งมีในฌานทั้งหลาย ฌานทุกลำดับจัดเป็นอัปปนาสมาธิ ถือว่าเป็นผลสำเร็จที่ต้องการของการเจริญสมาธิ เกิดขึ้นได้ด้วยการรักษาอุปจารสมาธิ ที่เกิดขึ้นแล้วนั้นสม่ำเสมอไม่ให้เสื่อมหายไปเสีย จนในที่สุดก็เกิดเป็นอัปปนาสมาธิ บรรลุปฐมฌาน เป็นขั้นเริ่มแรกของรูปาวจรสมาธิ ระดับขั้นของฌาน รูปฌานสี่ มีดังนี้ คือ หนึ่ง ปฐมฌาน มีองค์ประกอบคือ วิตก วิจาร ปิติ สุข เอกัคคตา สอง ทุติยฌาน มีองค์ประกอบคือ ปิติ สุข เอกัคคตา สาม ตติยฌาน มีองค์ประกอบคือ สุข เอกัคคตา สี่ จตุตถฌาน มีองค์ประกอบคือ อุเบกขา เอกัคคตา อาจมีความสงสัยเกิดขึ้นว่า เหตุใดในฌานระดับที่สูงขึ้น องค์ประกอบที่ดูน่าพึงพอใจอย่าง ปิติและสุข จึงหายไป เหลือเพียงอุเบกขา ข้อนี้ขอให้พิจารณาทำความเข้าใจไปตามลำดับ ในปฐมฌาน การฟุ้งขึ้นของนิวรณ์ห้าเป็นอาพาธของปฐมฌาน ในทุติยฌาน ละวิตก วิจาร เพราะเป็นภาระของจิต เป็นโทมนัสอย่างละเอียด เป็นอาพาธของทุติยฌาน ในตติยฌาน ละปิติ ความยินดี เพราะเป็นสภาพที่ทำใจให้กำเริบ พะวงในการเสวยสุขอันยอดเยี่ยมนั้น เป็นอาพาธของตติยฌาน จตุตถฌาน ละความกำหนัดยินดีในสุข ละความคำนึงแห่งใจว่าเรากำลังเสวยสุข เพราะถือเป็นส่วนหยาบ เป็นปัจจัยแห่งรูปราคะ เป็นอาพาธของจตุตถฌาน อุเบกขา ในที่นี้ใช้ในสองความหมายคือ ในความหมายของพรหมวิหาร คือความมีใจเป็นกลาง ดูอย่างสงบ ซึ่งมีในฌานทุกขั้น โดยจะเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ และในความหมายของอทุกขมสุขเวทนาคือ ไม่ใช่ทั้งสุขและทุกข์ เป็นสภาวะละเอียดประณีต เป็นปัจจัยสนับสนุนสติให้บริสุทธิ์ การที่จตุตถฌานมีองค์ประกอบหลักคืออุเบกขาและเอกัคคตา ไม่ได้หมายความว่าพ้นจากภาวะที่เป็นสุข ตรงกันข้าม จตุตถฌานเป็นภาวะที่เป็นสุขประณีตอย่างยิ่ง เนื่องจากห่างไกลจากเสี้ยนหนามทางใจต่างๆ แม้อย่างละเอียด ส่วนทุกข์ทางกายนั้น ดับไปตั้งแต่เข้าปฐมฌาน อรูปฌานสี่ มีดังนี้ คือ หนึ่ง อากาสานัญจายตนะฌาน ที่กำหนดอากาศ คือที่ว่างอันอนันต์ สอง วิญญาณัญจายตนะฌาน ที่กำหนดวิญญาณ อันแผ่ในที่ว่างอนันต์ สาม อากิญจัญญายตนะฌาน ที่กำหนดภาวะที่ไม่มีสิ่งใดๆ สี่ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ที่เลิกกำหนดสิ่งใดๆโดยประการทั้งปวง เข้าถึงภาวะมีสัญญาที่ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาหยาบ ไม่มีสัญญาละเอียด วิธีปฏิบัติขั้นอรูปฌาน คือ เมื่อเจริญสมาธิถึงขั้นจตุตถฌานแล้ว ก็ปล่อยกรรมฐานที่ยึดเป็นอารมณ์ออก มายึดอารมณ์ของอรูปฌานแต่ละลำดับแทน อรูปฌานทั้งหลายมีองค์ฌานเพียงสองอย่างเหมือนจตุตถฌาน คือมีอุเบกขาและเอกัคคตา แต่มีข้อพิเศษคือสมาธิในอรูปฌานประณีตลึกซึ้งห่างไกลจากสิ่งรบกวนมากกว่าการตามลำดับขั้น ปุถุชนบำเพ็ญสมถะสำเร็จสูงสุดได้เท่านี้ ส่วนพระอนาคามีและพระอรหันต์มีกำลังสมาธิและปัญญา รวมถึงจิตที่น้อมดิ่งไปสู่นิพพาน สามารถเข้าถึงภาวะที่ประณีตสูงสุดถึงขั้นหนึ่ง นับเป็นขั้นที่เก้า คือสัญญาเวทยิตนิโรธ หรือนิโรธสมาบัติ เป็นภาวะที่สัญญาและเวทนาหยุดการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นความสุขขั้นสูงสุด ถือเป็นภาวะที่ใกล้เคียงนิพพานมากที่สุด แต่ไม่ควรเข้าใจผิดว่า เมื่อเข้าสมาบัตินี้แล้ว ก็ตรัสรู้หรือบรรลุอรหันตผลต่อไปภายในสมาบัตินั้นเลย พึงเข้าใจว่าเป็นปัจจัยเกื้อกูล อบรมสมาธิไว้เพื่อพร้อมสำหรับการบรรลุอาสวักขยญาณในลำดับต่อไป อย่างไรก็ตาม แม้ภาวะของสมาธินั้นเป็นของชั่วคราว แต่ก็เป็นฐานของปัญญา และเปิดโลกทัศน์ให้แก่ผู้ปฏิบัติได้สัมผัสความสุขอันเกิดจากความสงบ ซึ่งเอื้อต่อความเจริญก้าวหน้าในทางปัญญาอย่างยิ่ง อภิญญา เป็นของแถมที่ได้จากการฝึกสมาธิในระดับหนึ่ง อรรถกถาได้อธิบายวิธีการเจริญอภิญญาอย่างพิสดาร ซึ่งพอสรุปได้ความว่า ให้เจริญสมาบัติทั้งแปด แต่จำกัดว่าต้องเป็นสมาบัติที่ได้จากกสิณ ครั้นแล้วฝึกสมาบัตินั้นให้คล่องแคล่ว โดยทำนองต่างๆเป็นว่าเตรียมจิตให้พร้อม พอถึงเวลาใช้งาน ก็เข้าฌานเพียงแต่จตุตถฌาน แล้วน้อมเอาจิตนั้นไปใช้เพื่ออภิญญาตามความต้องการ อย่างไรก็ตาม โลกิยะอภิญญา เช่น การเดินน้ำ ดำดิน เหาะเหิน เป็นของที่ต้องใช้เวลาฝึกฝนมาก ไม่อาจสำเร็จได้โดยง่ายเลย ประการสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่อารยฤทธิ์ อาจเกิดโทษ และไม่ทำให้หลุดพ้น ไม่ใช่สาระของพระพุทธศาสนา เป็นของมีมาก่อนพุทธกาล ไม่ใช่เครื่องแสดงความประเสริฐของบุคคล หรือของพระพุทธศาสนา ด้วยเหตุนี้ พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า ส่วนมากจึงเป็นพระปัญญาวิมุตติ และอีกมากมายหลายท่าน แม้เป็นอุภโตภัคควิมุตติ ก็มิได้ทำอภิญญาห้าเหล่านั้นให้เกิดขึ้น